สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ I am Ekka Channel ครับ วันนี้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้มีข่าวอะไรกันบ้าง ติดตามชมกันได้เลยนะครับ ครูจุ๋มเครียดจัดครับ เข้าถอนแจ้งความผู้ปกครองนะครับ ครูจุ๋มเครียดจัดประสานทนายเดชาครับ เข้าถอนแจ้งความผู้ปกครองที่สภ.ราชพฤกษ์นะครับ เมื่อวันที่ หก ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ จากกรณีที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับ ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์นะครับ พานางสาวออนิมาปลอดโปร่งหรือครูจุ๋มครับ เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ปกครองเด็กนักเรียนอนุบาลโรงเรียนสารสาศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ในข้อหาทำร้ายร่างกาย ส่งผลให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นายเดชาอย่างหนัก ส่งผลให้ทนายเดชาต้องไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์เพื่อขอโทษสังคมที่ทำให้เกิดความไม่พอใจครับ ส่วนครูจุ๋มซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วยเช่นเดียวกัน ได้โทรศัพท์ไปขอโทษผู้ปกครองรายหนึ่งโดยยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายบุตรหลาน ส่วนที่ต้องเข้าแจ้งความผู้ปกครองเพราะถูกโรงเรียนบังคับนะครับ ฟังดีๆนะครับ ถูกโรงเรียนบังคับ ล่าสุดมีรายงานว่าคุณเดชาครับ พาครูจุ๋มเข้าถอนแจ้งความเอาผิดผู้ปกครองที่ทำร้ายร่างกายครูจุ๋มแล้วนะครับ โดยนายเดชาเปิดเผยว่าครูจุ๋มครับมีความเครียดจากการถูกรุมประนามครับ จึงให้ตนพาไปถอนแจ้งความพร้อมยืนยันว่าที่ทำลงไปเพราะถูกโรงเรียนบังคับนะครับ ทั้งที่ใจจริงแล้วไม่เคยคิดที่จะแจ้งความดำเนินคดีผู้ปกครองแต่อย่างใดนะครับ